สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับ จะมีดาวทั้งหมด ห้า ดวงย้ายราศีมีเยอะมากเลยนะครับ โดยมีดาวศุกร์ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวอาทิตย์ โคจรยกย้ายราศีโดยผิดปกติทั้งหมด สาม ดวง คือดาวพุธ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพฤหัสบดี สาม ดวงนี้โคจรเสิร์ชคือเดิน หน้าอย่างรวดเร็วผิดปกตินะครับ ส่วนดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรปกติดีนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของราศีกรกฎลัคนากรกฎว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวจันทร์ โดยดาวจันทร์เราจะจับไม่ได้เพราะดาวจันทร์เนี่ยโคจรเดินเร็วมากในภาคของการพยากรณ์รายเดือน เราจะไม่ค่อยรู้นะครับแต่เราดูในดวงชะตาได้ แต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมเนี่ย เราจะมาดูดาวที่สัมพันธ์กับชาวกรกฎก็คือมีดาว เสาร์ศุกร์แล้วก็อังคารในช่วงแรก ดาวศุกร์ดาวเสาร์และดาวอังคารที่โคจรเล็งลัคนาของชาวกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงแรกอยู่นิดหน่อยนะครับ ที่ดาวสามดวงนี้ยังมีความกดดันมีปัญหาบ้างนะครับ กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณแต่ดาวศุกร์กำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมในช่วงประมาณวันที่หนึ่งเมษายน และจะมีดาวอังคารเลื่อนไปที่วันที่เจ็ดเมษายน ทำให้ดาวสองดวงเนี้ยที่เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์ที่เล็งอยู่ที่ เรือนเพศตรงข้ามของคุณเนี่ยออกไปทั้งคู่เลย ทำให้ในช่วงเจ็ดเมษายนนี้ ชาวกรกฎลัคนากรกฎจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง มีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น มีความสบายใจมากขึ้น แต่มันก็ยังมีความอึดอัดอยู่เล็กๆ ตรงที่ดาวเสาร์ยังโคจรเล็งลัคนาอยู่ แต่ยังไงซะมันก็ไม่ค่อยแบบมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัด หรือความรู้สึกกดดัน หรือความรู้สึกที่มีปัญหาเหมือนในอดีตแล้ว มันจะค่อยๆคลี่คลาย เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับดังนั้นก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะสำหรับชาวกรกฎหลังวันที่เจ็ดเมษายนคุณจะดีขึ้นมากเลย อิทธิพลของดาว เรามาดูในเรื่องของดาวการเงินกันต่อสำหรับชาวกรกฎเนาะดาวการเงินของชาวกรกฎคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรอยู่ที่ราศีมีนนะครับในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ เมษายนก็คือถึงสงกรานต์นั่นเอง ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะ ทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎมีโอกาสในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จในตำแหน่งอุจจาวิราชกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษแปลว่าการเงินค่อนข้างเติบโตพัฒนามีการ การเงินที่ต่อยอดที่ดีมากขึ้นใครที่การทำการเงินต่างๆที่มันเงินไป ต่อยอดไปพัฒนาคุณจะมีเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นมีรายได้เข้ามาแบบมากขึ้นมีการเงินที่มีความมั่นคงอู้ฟู่มากขึ้นเลยนะครับ อิทธิพลของดาว การเงินนั้นจะมีโอกาสทิศทางที่ดีมากๆในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จเติบโตพัฒนา ใครที่เอาไปลงในสินทรัพย์ต่างๆหรือเอาเงินไปทำงานเนี่ย คำว่าเงินไปทำงานแปลว่าเงินต่อเงินนะครับหรือพูดง่ายๆคือคุณเอาเงินเนี่ยไปฝากนะครับหรือไป ไม่ใช่ฝากประจำเหมือนกับที่ธนาคารนะครับหมายถึงฝากเงินในเรื่องของการเงินโลกการเงินเช่นนำเงินไป staking ในเอ่อเขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีแต่คุณต้องมีความรู้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะแบบทำให้เป้าหมายของคุณนั้นมันผิดเพี้ยนไปได้ดังนั้นคุณต้องมีการแบบศึกษาการเรียนรู้ที่ดีก่อนคุณถึงจะทำตรงนี้ได้บางคนเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นคริปโตนะครับคุณอาจจะได้รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นแล้วก็มีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของการเงินมีการเติบโตมีการพัฒนามีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จอย่างมากเลยบางคนอาจจะได้เงินจากถิ่นแดนไกลบางคนอาจจะลงทุนในลักษณะที่ว่าค้าขายลงทุนร่วมหุ้นกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเป็นช่วงจังหวะของการเงินของชาวกรกฎนั้นเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวและมีโอกาสติดต่อสื่อสารที่ดีด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนไปทับกับดาวการเงินและเป็นดาวคู่เม็ดกันแปลว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมี พันธมิตรที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันทำให้การเงินของคุณนั้นค่อนข้างมีการเติบโตมีการพัฒนาใครที่ค้าขายนะครับคุณก็จะมีการดีลกับลูกค้าลูกค้าก็จะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำนะครับกับตัวคุณมากขึ้นมีในเรื่องของการเงินนั้นเข้ามาอู้ฟู่เป็นกอบเป็นกำการเงินนั้นค่อนข้างแบบสะพัดเลยทีเดียวนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยสำหรับชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎนะครับ แต่ในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ เนี่ยดาว อาทิตย์จะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีเมษดาวการเงินเนี่ยจะไปทับกับดาวราหูอยู่ในภพเรือนกัมมะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็บอกแค่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายหลังจาก สิบสี่ เมษายนคือเอาง่ายๆนับจากในเรื่องของ สิบห้า เมษายนไปก็ได้คือหลังสงกรานต์เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายในช่วงของครึ่งเดือนหลังกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวกรกฎคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรอยู่ที่ราศีมังกรเป็นตำแหน่งมหาอุดเล็งกับลัคนาของคุณช่วงแรก หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ในราศีมังกรเป็นมหาอุดแต่ร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์อยู่ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องอึดอัดนะครับรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหามีศัตรูรบกวนหรือมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังแล้วใจเย็นๆก่อนถึงวันที่เจ็ดเมษายนแล้วดาวอังคารจะเลื่อนขึ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลงความกดดันเอ่ยปัญหาเอ่ยความรู้สึกที่ไม่กินแหนงแคลงใจกันกับ ใครก็แล้วแต่เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นบรรยากาศในที่ทำงานจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆมีความสุขความสมหวังความสบายใจมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาสิ่งต่างๆนั้นค่อยๆปลดล็อกแล้วค่อยๆแก้ไขได้ดีขึ้นหลังจากวันที่เจ็ดเมษายนเป็นต้นไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยชาวกรกฎจะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของการงานแต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าดาวการงานนั้นโคจรผิดปกติคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วจนเกินไปนะครับแล้วกำลังจะเดินขึ้นไปที่ภพเรือนมรณะ มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงมรณะแปลว่าความเสียหายมรณะแปลว่าการจบสิ้นแปลว่าชาวกรกฎมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานเกิดขึ้นได้สูงมากในช่วงประมาณเจ็ดเมษายนเป็นต้นไปดาวอังคารจะไปอยู่ในเรือนมรณะมาจากภพเรือนการงานนะครับและภพเรือนปุตตะแปลว่าชาวกรกฎอาจจะมีลูกน้องใครที่มีลูกน้องเนี่ยจะเข้าเข้าออกออกขาดบุคลากรในการช่วยเหลือการทำงานต่างๆอาจจะมีการติดขัดมีการสะดุดไปต้องมีแผนรองรับนิดนึงนะเพราะคุณรู้ดวงแล้วว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารคุณจะต้องเตรียมตัวที่จะต้องหาลูกน้องเพิ่มเติมไว้หรืออาจจะต้องมองมองเอาไว้เผื่อมีกรณีฉุกเฉินลูกน้องออกปุ๊บเราจะได้มีคนช่วยแทนประมาณนี้สำหรับใครที่มีลูกน้อง แต่ถ้ามันเป็นบุตรแปลว่าบุตรเนี่ยจะไปเรียนต่อหรือบุตรจะแปลว่า บุตรจะมีโอกาสของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตนะครับใจเย็นๆมันแปลว่ามีโอกาสเจ็บป่วยหรือไป เรียนต่อต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะครับในบางคนบางกรณีเนาะแต่โดยภาพรวมแล้วยังถือว่ามีโอกาสในทิศทางที่ดีอยู่พอสมควรนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้ดีในการค้าการลงทุนในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้ยังถือว่าดีนะยังถือว่าการติดต่อต่างๆยังโอเคมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องลงทุนแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะใครที่ลงทุนอยู่แล้วเนี่ยคุณกลับได้รับผลที่ดีตรงที่ว่าคุณลงทุนไปแล้วคุณกลับได้รับผลดอกเบี้ยนะครับได้รับผลกำไรส่วนต่างๆอย่างเงี้ยกลับเวนคืนกลับมาให้กับตัวคุณเองมากขึ้นด้วย และมีข้อที่ดีตรงที่ดาวพฤหัสบดีนั้นกำลังจะเลื่อนออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะเป็นเกษตรบดีและพบเรือนอริด้วยแปลว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย ใครที่มีโครงการจะกู้ยืมเงิน ยื่นสินเชื่อธนาคารคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ ตรงนี้นะครับเป็นเงินสินเชื่อไม่ใช่เงินแบบได้มาฟรีๆแต่เป็นเงินกู้เพราะว่าดาวอริเป็นเกษตรด้วยนะครับหรือบางคนมีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมากขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนสุภะและเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ด้วยมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายคอยช่วยเหลือเอ็นดูในเรื่องของการงานนะครับหุ้นส่วนต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นมีหุ้นส่วนมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันการงานประสบความสำเร็จมีโอกาสขยับขยายมีโครงการการคิดสิ่งต่างๆไอเดียความรู้ความสามารถน้องๆนักศึกษาเรียนต่อประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีบางคนนะครับชาวกรกฎมีโอกาสได้แต่งงานแล้วนะทีนี้หลังจากวันที่เจ็ดเมษายนหรือแปดเมษายนเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้คอมมิตมีโอกาสได้ความสุขความหวังความรักความสัมพันธ์ความมั่นหมายกันกับคู่ครองคนรักที่ดีแล้วหลังจากที่มันมีปัญหามีความทุกข์ใจมีความกดดันมีความเครียดในอดีตนะ หนึ่งถึงเจ็ด ยังคงต้องแบกรับอยู่หลังจากวันที่เจ็ดคุณจะดีขึ้นแล้วก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มในทางที่ดีแล้วก็ดีมากขึ้นด้วย แต่เห็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับในสิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ร้ายแฝงอยู่เพราะในดวงชะตาของแต่ละบุคคลที่ใครที่ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวมันก็อาจจะยังมีดาวร้ายที่ยังคอยรบกวนคุณอยู่บ้างอันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการเงินของชาวกรกฎ ดาวการเงินเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ในช่วงเดือนถัดไปนะอ่าไม่ใช่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักของชาวกรกฎนะก็คือดาวเสาร์ครองด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดโคจรเป็นเกษตรบดีเล็งลัคนา ดาวเสาร์เล็งลัคนาเนี่ยมันก็เป็นพินทุบาทอยู่ในเรื่องของดาวเสาร์เล็งลัคใช่ไหมครับแล้วยิ่งมาร่วมกับดาวศุกร์และดาวอังคารในช่วงแรกแต่ดาวศุกร์เนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปในวันที่หนึ่งนะ แล้วก็ดาวอังคารจะเลื่อนไปวันที่เจ็ดดังนั้นแล้วเนี่ยช่วง หนึ่งถึงเจ็ด คุณยังต้องมีปัญหามีอุปสรรคมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความกดดันกับคู่ครองคนรักอยู่แต่หลังจากวันที่เจ็ดเมษายนเป็นต้นไป ศุกร์กับอังคารเนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปแล้วทำให้มีเพียงดาวเสาร์เพียงดวงเดียวที่เป็นเกษตรเล็งลักทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับค่อยๆมีแนวโน้มของความราบรื่นมากขึ้นมีความรักความสัมพันธ์ที่บอกว่ามีโอกาสแต่งงานมีโอกาสได้คอมมิตมีโอกาสที่จะมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้น อะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่กินแหนงแคลงใจอะไรที่มันเป็นความรู้สึกอึดอัดใจกับคู่ครองคนรัก จะมีแนวโน้มทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยบอกเลยว่าดีขึ้นถึงค่อนข้าง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ดีขึ้นนะครับยังต้องระมัดระวังอีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้าง นะครับนิดหน่อยอันนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรแหละนะครับเพราะว่ามันดีขึ้นตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าค่อนข้างที่จะมีโอกาสทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งเรียกร้องเกินไปเพราะโอกาสมันมาแล้วเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแบบคุยกันนะครับค่อยๆตกผลึกในเรื่องของความคิดการตัดสินใจแล้วคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อดีขึ้นแล้วมีความสุขความสมหวังมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ